สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงมือถือรุ่น Black Shark 3 Pro นะครับ มีอะไรบ้างติดตามครับ หน้าจอที่ให้มานะครับจะเป็น 7.1 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 2K นะครับ หน้าจอเป็น OLED ตัวนี้จะมีค่า refresh rate อยู่ที่ 90 Hz นะครับ สามารถปรับสุดได้ถึง 270 Hz เหมาะมากนะครับสำหรับการเล่นเกม ตัวนี้ยังมาพร้อมกับปุ่ม 2 ปุ่มด้านข้างตัวเครื่องนะครับ สามารถยืดได้หดได้ประมาณ 300,000 ครั้ง และยังสามารถกดต่อเนื่องได้อีก 1 ล้านครั้งเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนนะครับว่ามือถือรุ่น Black Shark ตัวนี้ทำมาสำหรับเล่นเกม ตัวนี้จะมีการชาร์จแบบเป็นแม่เหล็กนะครับ ด้านหลังตัวเครื่องแปะไว้กับเครื่องด้านหลังเลย และเขายังมีลูกเล่นนะครับ สามารถซื้อตัวพัดลมแยกออกมาเป็นดูดความร้อน เพื่อให้แบบระบายความร้อนให้เล่นเกมดียิ่งขึ้น ตัวนี้นะครับจะให้ CPU มาเป็น Snapdragon 865 ตัวใหม่ล่าสุดเลยแรงสุดเลย ส่วนแรมจะให้มา 2 แบบนะครับ มี8 จิกกับ 12 จิก ตัวนี้จะเป็น LPDDR5 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด ส่วนความจุนะครับจะมี 2 ขนาด มี 128 จิกกับ 256 จิก ส่วนกล้องหลังนะครับเขาก็ยังให้มาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ มีเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์วายให้มา 13 ล้านพิกเซล และเลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์วัดระยะนะครับ ลึกตื้นให้มาอีก 5 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าจะให้มาทั้งหมด 20 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับจะให้มาอยู่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวแบบ 65 วัตต์ และไร้สายอีก 18 วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น Android 10 ด้วย ลำโพงนะครับจะให้มาด้านหน้า 2 ตัว ด้านบนกับด้านล่าง ส่วนตัวเครื่องนะครับจะเป็นสีเทาดำและสีดำคล้ำ 2 สีนะครับ ส่วนราคาแรม 8 รอม 128 ราคาจะอยู่ประมาณ 21,150 บาท ส่วนแรม 12 รอม 128 ราคาจะอยู่ประมาณ 22,500 นะครับ ถ้าท่านชอบคลิปของเรานะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ